สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่58เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขของปู่58ในงวดวันที่ 16 กันยายนพศ2565เนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปู่ว่ามีเลขลับจากอยุธยาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปน้กันเนาะค่ะว่า ปู่จะได้เลขลับจากอยุธยามาเป็นโอใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
ครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
กราบนมัสการครับผมปู่
เจริญพรเจริญพร
บ่ได้มาโดนแล้ว
ดอลลาร์บ่เห็นนะหาย
ครับผมดอลลาร์
ค่ะ
ครับ
เห็นแต่อยู่ใน
ครับ
มากับทีมงานเด้อครับท่านผู้ชมครับ
YouTube แบบอยู่พุ่นไปจังไหนเนาะดอลลาร์
ครับช่วงนี้
ดอลลาร์ชาแนล แม่หมูครับเครือฟ้าครับผม
งานเริ่มหมดแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยงานหลาย
ค่ะ
เอาปูไอจากอยุธยาติครับผม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่อยุธยาล่ะเพิ่นส่งมาขึ้นโทรมาเมื่อคืนเพิ่นเห็น
ครับปู
เพิ่นว่ามันปู่58บ่แม่น
ครับ
ผมมีหวยเนี่ยเอาให้ทำให้ผมเนี่ยถอดให้ผมเนี่ยผม ได้อยู่แต่ว่าผมถอดบ่ออกมันจับบ่เป็นมันจับแยกบ่เป็นแล้วว่า
ครับ โอ
ค่ะ
เอาให้ผม้ในเด้อว่าซั่น
ครับเข้าดีป่ะปูเพิ่นว่าของเพิ่นน่ะ
เลยส่งมา ของเพิ่นมันเข้าอยู่เพิ่นเลขคือจังเฮาเลขตั้งหลักนี่แม่นบ่เฒ่าคือเลขตั้งหลักปู่นี่แหม
ครับ ครับปู ครับผม
เขาเจ้าแยกออกบ่เป็น
ครับปู
เขาเจ้าก็เลยให้มา
ท่านผู้ชม
ให้ อันนั้นมาพร้อมให้ตัวอัน หลักหน่วยมาพร้อม
ครับปู
แต่ว่าปู่มาแจงเอาแล้วมัน
ครับ
เพิ่นว่าขันมันถนัดออกตัวใดก็ออกไปโลดเด้อปู่แล้วแต่ปู่น่ะนะ
ครับ ครับผม
คือว่า แต่ว่าปู่มาจัดออก
พวกสีนี่ดีไหมครับอืมครับผม
ปู่มาจัดออกแล้ว
อ่า
เพิ่นเขาเจ้าให้เลขอันนั้นมาเดี๋ยวเขียนอัน
รับอยุธยาก็ได้ปู
เอาเขียนให้นะ
ครับผม
มืองามๆให้มาปู่มาแยกให้ตั้งมาให้หน้า
ครับปู
เขาเจ้าตั้งมาบัดนี้เอาปู่เอามาจับเขาแล้วมัน เอามาแยกใส่ตัวนี้ตัวนี้คือเป็นหลักหน่วย
ครับ
นี่ให้หลักหน่วยมานำนี่นี่เห็นบ่
ครับปู
นี่หลักนี่เอาจับใส่หาตัวหาใส่กัน
เอาตัวที่ปูจับได้เลยปะครับแยกออกมาเลยปะครับผม
เอาแยกเลยเนาะบ่ต้องเอาให้เบิ่งเนาะ
อ่าแยกเลยครับปูครับผม
ตัวมันมาจังไดจังไดก็ได้มันเสียเวลาโดน
อ่าครับ
เอาตัวปูแยกเลยเนาะ
ตัวปูที่ปูจับเลย
มันก็มาเข้ากับเลขปูพร้อม
ครับผม
เข้ากับเลขปูให้แมวจับพร้อม
ครับ
เข้ากับเลขตั้งประเทศพร้อมเด้อสิบอกให้บ่นี่บ่ทันเฉลย
โอ้ ครับปู
เอาจับขาหลอกกันให้คนสน ให้คนสนใจดีๆกันให้คนตั้งท่าว่าเป็นจังไดเนาะ
ครับปู
จังไดปล่อยมาเนาะ
ค่ะ
เอา อันนี้ อยุธยาส่งมา
ครับผม
มันสิมี จับคู่เลยเนาะบ่เฒ่าเนาะบนคู่บนต่างหากเด้
ครับผม
แยกบน นี่บนได้นี่ได้บน บน จับคู่ไปเลย1 7 1 7 1 7บน1
ครับ
2
ครับ
อยู่อยู่
ดีครับ
อยู่อยู่1 2
ครับ
1 1
ครับ
1 7 2แยกออกให้เขาเจ้าแล้วดินี่
อันนี้แยกมาเนาะปูเนาะ
เขาเจ้าส่งมาเขา
ครับ
เจ้าแจงเลขบ่ออก7 2แล้วก็7 3นี่ตอนนี้เราเบ้าเท่า
ครับ
นี่สูตรบนเด้อสูตรบนเด้อนี่เด้อปูตัดออกมาแล้วสูตรบน
ชุดบน ครับ
กลับกันเอาแน่เด้อล่ะว่า
17 12 11 72 73นะปูเนาะ
แม่นแล้วก็ฟันให้
ครับ
ตัวเดียวบนเลย วิ่งเด้อ
ตรงนี้ก็ได้ปู
เอา
เขียนตรงนี้ก็ได้ครับผมวิ่ง
เอาตัวนี้นะเอาวิ่งเนาะ
ครับ
วิ่งตัวเดียวเลย วิ่งบนเลย อันนี้วิ่งบนเด้อนี่เด้อ วิ่งบน
ครับ
ตัวเดียวหางเดียว
โอ้
หนึ่งฟันเลยเด้อ
ฟันหนึ่งโอ
ฟันหนึ่ง้
ครับ
ลางจับมาให้คือกันก็สิมีตัวเด่นคือกันอันนี้ขีดกันไว้ก็เนาะคนสิงงเนาะ
ครับ ครับ อ่า
คนสิเอาคิดร่วมกันว่ามันเป็นยังไง
มีตัวเน้นมาปูชุดบน
ตัวเน้น
เอาในปูสีแดงว่องเลยครับผม
ตัวเน้น
ครับ
ตัวเน้นสำหรับปูเด้
ครับ
ตัวเน้นของปู ปูเป็นผู้มาปล่อยให้มันว่า
ครับ
ปล่อยเพิ่นแต่ปูเน้นตัวนี้
โอ
ประทับใจก็เอาเลยเด้อ
้ ครับ
ค่ะ
คันบ่ประทับใจก็เอาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ร่อง
ครับ 72 7
อันนี้กันนี่สองตัว
กันโอ้ครับปู
11บ่ทันกันผู้ใดเพราะว่ามันเป็นเลขออกมาจังสี่ก็จักสิว่าจังได๋เลขเบิ่น
ครับปู
มันมาเบิ่นให้เฮาไหม
ครับ
มานี่ก็
ชุดล่างปู
สุดล่างมานี่สุดล่าง
ปู ครับ
สุดล่างมา บ่มีเลขบ่เขียนเลขเคียงให้ดอกคนสิงง
ครับ
สุดล่างก็มี จับให้เลยเนาะ
ครับปูล่าง
ล่างเลย ล่าง41 41สุดล่าง เลขเป่าเลขเบิ่นก็มีเด้อ41
ครับปู
44
ซีซี
ใน FC สิคอมเมนต์มาเอามาหยังเลข38ตัวเก่าคือเที่ยวกัน <laughs> บ่เท่า ตัวรวยเลยวันนี้โอ้ย
ครับ
4 4 3 5 3 5
35นะครับปู
3 5มันมีเลข6คู่ 3 5 8 5 8 5แล้วก็4 3นี่เลขทรงตัวต้นมันมาจากอยุธยาได้มาให้ปู่แจงให้
ครับปู
ค่ะ
แต่ว่ามันมา
อืม
เขาเจ้าเลยส่งมาให้ปู่
ครับ ให้ปูจับให้
จับให้จับแต่ว่ามันก็เป็นของปู่คือเก่ามันเป็นเลข
ครับผม
มันมาเข้าของปู่น่ะนะ
ครับ
ตัวเอาตัวแดงๆกัน
อืม ครับปู
นี่เด้อตัวหนึ่งตัวเด่นเด้อ
ครับ
ตัวเด่น ปู่เป็นผู้ฟันดิน เขาเจ้าว่าฟันตัวใดก็ฟันมา โทรมาบอกกันเขาเจ้าว่าสิฟันตัวใด บ่ปู่บ่บอกไปก่อนเขาเจ้าฟันมา อย่าบอกสิฟันไปให้ก่อนเขาเจ้าห้องโห่รถเขาเจ้าดีใจว่าฟันถือ
ครับ
<laughs> ใจเขาเจ้า <laughs> อ้าว
ครับปู
บานี่วิ่งเด้อบัดนี้เด้อเอาลงใส่ลงนี่
วิ่ง ลงนะครับปูข้างตรงนั้นเลยครับผม
ตรงนี้เนาะ
ครับ
ข้างหน้า เอาปากกาแดงๆนี่นะวิ่งไป
ครับผม
วิ่ง วิ่ง ฟันเด้อฟันทงเด้อสี่ตัวเดียวนี่
วิ่งสี่ตัวเดียวล่างนะปูเนาะ
ล่าง ตะกี้ปูฟันทีละสองตัวบัดนี้ว่าฟันแล้ว
ครับปู อืม
ฟันได้ทีละตัวแล้ว
ครับผม อืม จากอยุธยาเนาะปูเนาะ
แม่นเขาส่งตัวเลขมาให้ปูจับออกให้
ครับผม อืม
เขาจะส่งมาแล้วมัน จับบ่เป็นเห็นปูจับ
ครับ
ให้พวกส่งให้เบาเท่าบ่อย่างนี้เอาให้ผมแน่ว่าซั่น
โอ้ เพิ่นโทร
ขันมันเข้านี่สิมีมาตลอด
เพิ่นโทรมาหาปูนบ่ปู
โทรมาหาส่งเลขมาพร้อม
แล้วเพิ่นส่งเลขมาให้ปูจับให้
แม่น
ครับผม
โทรมาหาแล้วส่งเลขมาเลย
อืม ครับ
เห็นปูจับ ให้พวกเบ้าเฒ่าบอกว่าปูคำนวณได้ เพิ่นมีสูตรของเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นคำนวณบ่ออกเพิ่นว่า
ครับปู
เพิ่นว่าเอาให้แน่ว่าซั่นเห็นปูคำนวณได้ดี คันคำนวณแล้วเอาให้ผู้อื่นได้บ่ได้บ่มีปัญหาเอาเลยตามสบาย
ครับปูเอาท่านผู้ชม
เขาอนุญาตมาเด้คันบ่อนุญาตมาก็บ่กล้าให้เด้
ครับปู
ก็ว่าให้พวก YouTube ไป
ครับผม
ดอลลาร์นี่มี
ครับ
สายงานสายเดินไปเฮ็ดเฮียนแล้วแล้วบัดนี้บ่เห็นมาตั้งโดนตั้งดี
ครับปู่ก็ ช่วงเมื่อกี้งานหลายครับปู่ วันนี้งานเริ่มสิบ่มีแล้วตอนนี้ก็มาเดินสายนำกันกับทีมงานครับผม
ครับผม
เขียนลงเอา นั่นละเอาไป สัมผัสกันเด้อสิให้เลขต่างประเทศ
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขลับจากอยุธยาเนาะค่ะ ของปู่58เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2565เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ คือ 17 12 11 72 73 วิ่งวิ่งหนึ่งเนาะค่ะ เน้นที่ 17 กับ 72 เนาะค่ะ 12 73 เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ 41 44 35 85 43 เนาะค่ะ เน้นที่ 41 ค่ะ 35 กับ 85 เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะ วิ่งวิ่ง 4 เนาะค่ะ ค่ะ เลขลับจากอยุธยาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ